สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 1,871 ดอลลาร์ถึง 1,893 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 103.347 ถึง 104.043 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 34.425 ถึง 34.820 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ท่ามกลางการปรับตัวลงของดัชนีดอลลาร์ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ด้านนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมปลายเดือนนี้ ภาพรวมตลาดแรงงานของสหรัฐออกมาอ่อนแอทั้งค่าจ้างและอัตราว่างงาน แม้ว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรสหรัฐจะดีกว่าคาดก็ตาม จึงมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขดังกล่าวนะคะ จะเป็นปัจจัยที่ช่วยให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ประกอบกับวิกฤตการสภาพคล่องของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์ SVB และ Signature Bank ที่นับเป็นผลกระทบของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นของสหรัฐ โดยนักวิเคราะห์จากโกลด์แมนแซคคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ เพื่อช่วยไม่ให้ปัญหาลุกลามจนเกิดเป็นวิกฤตการณ์ของภาคการเงิน แนะนำควรติดตามความคืบหน้าประเด็นวิกฤตของ SVB และตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐอย่างดัชนี CPI ดัชนีราคาผู้ผลิต PPI ยอดค้าปลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่จะทยอยออกมาในสัปดาห์นี้ เพื่อประเมินแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดต่อไป สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 14 มีนาคม ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 13 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 4 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 14 มีนาคม ปี 2566 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 30,700 บาท ขายออก 30,800 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 30,153 บาท 24 สตางค์ ขายออก 31,300 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ 13 ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ